Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Better
สวัสดีครับวันนี้ผมมีรถสี่ประตูออโต้มานำเสนอหนึ่งคันนะครับตัวนี้จะเป็นตัว สามจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ ISUZU Dragon Eye นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่อง สามพัน เทอร์โบนะครับรถเดิมๆเลยนะครับผมจะตั้งอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถเครื่องสวยนะครับแล้วก็คานหน้าเดิมเลยนะฮะแผ่นเพจยังอยู่ครบเลยนะครับห้องเครื่องเดิมฝาโปรงเดิมตัวนี้สติกเกอร์เดิมๆเลยนะครับตัวนี้จะเป็นปีศูนย์หนึ่งนะครับ Dragon Eye ออโต้เมื่อก่อนฮิตมากนะครับ
ใหม่ Isuzu Cab โฟร์ ปิกอัพ สี่ ประตู จากโรงงาน Isuzu โดยตรง
สี่ประตูออโต้ยุคแรกๆนะครับที่อีซูซุผลิตขึ้นมานะครับได้ทั้งสี่ประตูนะครับได้ทั้งเกียร์ออโต้นะครับสำหรับคนที่ชอบสี่ประตูออโต้ก็มาชมได้เลยราคาย่อมเยาวมากนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพอเท่านั้นเลยนะครับขายกันถูกๆนะครับเอาใจคนที่แบบงบน้อยๆแต่อยากได้เกียร์ออโต้แล้วก็อยากได้นั่งเยอะๆนะครับตัวนี้จะเป็นตัว Cab โฟร์ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ ดิดูเลยนะครับบางๆเลยนะฮะบางๆนะฮะ บางๆสีเดิมๆสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบเลยนะครับโลโก้ Isuzu นะครับเทอร์โบออโต้นะครับตัวนี้เป็นมือเปิดกลางนะครับซอกเดิมหมดเลยนะฮะซอกเดิมหมดเลยนะครับ รถแสน ต้นๆนะฮะได้ทั้งสี่ประตูได้ทั้งเกียร์ออโต้ได้ทั้ง สามพัน เทอร์โบโอ้โหได้อย่างครบเลยนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ชมเลยดีกว่านะครับ นี่ เครื่องสตาร์ทง่ายเสียงนิ่มๆนะครับเสียงอย่างนี้แสดงว่าโอเคมากนะฮะเพราะว่าเป็นเครื่อง สามพัน เทอร์โบเสียงเงียบๆของปินิสุเพราะว่ารุ่นเก่าๆอ่ะมันจะเสียงดังนะครับแล้วก็อัตราเร่งดีนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันดีกว่าตัวนี้จะเป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานเลยนะครับแล้วก็กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับนี่ฮะที่สำคัญเกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้โรงงานได้พวงมาลัย power ด้วยนะฮะอวทมนะครับแอร์วิทยุเทปครบเลยนะครับนี่แอร์เย็นนะครับเบาะหลังก็โอเคผมว่าโอเคเลยแหละนะสำหรับรถราคานี้นะครับซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับบอดี้สวยนะครับไม่มีชนเลยนะครับยางใหม่ล้อแม็กคู่ตัวนะครับมีแม็กไลเนอร์ให้ด้วยนะครับทุกอย่างก็เดิมๆเลยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทผมว่าคุ้มเลยนะราคาเนี้ยได้ทั้งสี่ประตูได้ทั้งเกียร์ออโต้ สภาพประมาณนี้นะถูกมากมีแอร์ด้วยนะครับไปไหนก็ไม่ต้องร้อนนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทใครหาอยู่รถสี่ประตูออโต้ก็มาชมได้เลยนะครับที่หนึ่งหกแปด CARS นะครับรถสวยมากๆเลยนะครับยางใหม่แอร์เย็นเพลงเพราะโอ้ยจะเอาอะไรอีกนะครับใครหาอยู่ก็มาชมเลยนะครับ โอเค แค่นี้แหละ สวัสดีครับ
เต็นท์หนึ่งหกแปดค่ะ มีแต่รถสวยๆ มีรถให้เลือกมากกว่า เจ็ดสิบ คัน เต็นท์ตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกบางบัวทอง อยู่ตลาดธนบัตรชัย สาม ทางเข้าประตู ห้า จัดไฟแนนซ์ง่าย ผ่านไว รับประกันรถทุกคัน ไม่ชนหนัก ไม่จมน้ำ สนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดห้าสาม เจ็ดสามห้าหก หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ